สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ กางเกงยีนตัวใหม่นะครับ ของแบรนด์ เจ็ดสิบสี่ denim นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ยี่สิบสอง ออนนะครับ ถ้าใครเคยซื้อแบรนด์ เจ็ดสิบสี่ denim ก็จะรู้นะครับว่าจะมาในกล่องแบบนี้นะฮะแล้วข้างในก็ เดี๋ยวจะเปิดข้างในดูก็น่าจะเป็นถุงผ้านะครับ บางแบรนด์ก็จะมีให้แค่ถุงผ้า แต่ตัว เจ็ดสิบสี่ denim ก็จะมาพร้อม กล่องแล้วก็ถุงผ้านะครับ แล้วก็จะมีของแถมข้างใน เดี๋ยวจะดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ข้างในก็จะเป็น ซอง ถุงซิปล็อกนะครับ กันน้ำนะ แล้วก็จะมี สารกันชื้นมา แล้วก็แถมด้วย ที่เห็นนั่นคือ กระเป๋าใส่เหรียญนะครับ ตัวนี้มา นี่ตัวนี้มีพวงกุญแจแถมมาให้ด้วยนะครับเนี่ยเป็นพวงกุญแจนะครับ ตัวนี้ใช้หนังอิตาลีนะครับ หนังฟอกฝาด อิตาลีปั๊มความร้อนนะครับ หนาห้ามิลนะครับ ค่อนข้างหนา สวยครับ หนังสวย การตัดเย็บก็มาตรฐานนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องอขาดหรือหลุดลุ่ยยังไม่เคยเจอนะครับ ผม ผ้าซับในกระเป๋าเป็นสีน้ำตาลนะครับ เห็น ผมใส่แบรนด์ เจ็ดสิบสี่ denim มาหลายตัวนะครับ ยังไม่เคยมีปัญหานะครับ ส่วนใหญ่ปัญหาของแบรนด์ไทยจะคือเอ่อส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นกระดุมนะครับ แต่ตัว ตั้งแต่ผมใส่ เจ็ดสิบสี่ มายังไม่เจอนะครับ ยังไม่เจอ ตัวนี้เป็น ยี่สิบสอง ออนริมสีชมพูนะครับ สี deep blue ปลายขาเย็บลูกโซ่นะครับ ผ้านี่เป็นผ้านำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋าเหรียญที่แถมมาให้นะครับ จะได้ได้ทุกตัวนะ สินค้าที่ซื้อของ เจ็ดสิบสี่ denim จะได้ของแถมทุกตัวนะครับ กระเป๋าเหรียญนี่ เป็นแทบจะเป็นมาตรฐานเลยนะครับ ไม่ว่ารุ่นไหน ได้หมดนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ใส่เหรียญใส่ นำบัตรใส่อะไรได้นะครับ ตัวนี้พิเศษหน่อยตรงที่มันมี พวงกุญแจหนังมาให้นะครับ อย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้เป็นกระดุมโดนัทนะครับ ชอบมะกอก กระดุมห้าเม็ดครับ หมุดย้ำก็เป็นหมุดย้ำแบบตอกทะลุนะครับ ตัวนี้เป็นทรง ทรงใหม่ของแบรนด์นะครับ เป็นทรงกระบอกตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพตอนใส่ท้ายท้ายคลิปให้ดูนะครับ เย็บลูกโซ่นะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าคุ้มนะครับ ราคาไม่แรงเท่าไหร่ ประมาณ สองพัน กว่าๆนะครับ ใครสนใจก็ลองดูที่เพจ เจ็ดสิบสี่ Denim ได้นะครับ ใส่ออกประมาณนี้นะครับ กระบอกตรงนะครับ ทรงกระบอกตรง อารมณ์คล้ายๆ รีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง ครับ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ใส่แล้วความรู้สึกคล้ายๆกัน แต่ว่าผ้ามันจะหนากว่านิดนึงนะครับ ใส่ง่ายถอดง่ายนะครับ กว่า ถอดง่ายกว่า กระบอกเล็กนะครับ ใส่ก็ง่ายถอดก็ง่ายนะครับ แล้วก็ก้าวก็เวลาก้าวขาก็ไม่รู้สึกว่ามันเก้ๆกังๆนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเป็นกระบอกเล็กนะครับ เวลาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะรู้สึกขึ้นลำบากนิดนึงนะครับ ก้าวขายากนะ แต่ตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ ใส่ก็โอเคนะ ใส่สบาย ทั้งชุดที่ผมใส่เนี่ยคือ เจ็ดสิบสี่ เดนิมหมดเลยนะครับ ตั้งแต่แจ็คเก็ตยันหมวกนะครับ หมวกก็ใช่นะครับ แล้วก็กระเป๋าที่ผมสะพายก็เป็นของ เจ็ดสิบสี่ เดนิมเหมือนกันนะ ตัวนี้ผมชอบตรงนี้มากนะ จะใส่จนกว่ามันจะเฟดเหมือนกันนะครับ จะไม่เอาออกมาใช้นะครับ ตัวนี้ใส่ไปสองวันนะครับ เข้าข้อแล้ว เดี๋ยวผมจะลองขึ้นรถให้ดูนะครับ ว่ามันขึ้นได้แบบสบายๆครับถ้าเกิดว่าเป็นกระบอกเล็กหรือขาขาเอวต่ำจะยากนิดนึงนะครับ ตัวนี้ใส่สบายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ กางเกงยีนตัวใหม่นะครับ ของแบรนด์